อยู่ถ้ำ ตาจำอยู่ถ้ำ ทำไมเงียบแท้ จะเจอไหมนี่ ทำไมเงียบแท้ เงียบซีรีแท้ ได้กลิ่นค้างคาว ได้กลิ่นขี้ค้างคาวคลุ้งเลย แต่ยังไม่ได้ยินเสียงหลวงตา ได้กลิ่นค้างคาวแล้ว <laughs> อยู่สูงแท้อยู่สูงแท้ ถ้ำค้างคาวถ้ำค้างคาว สูงสูง พระอาจารย์อยู่ไหมนี่
ไม่อยู่ ให้ลูกตาชวน
บ่มาดอก
มา
ขึ้นเขาบ่ไหวท่านว่า
โอ้ความเป็นวิธีที่นี่ จับไปนะจับไปนะ
ไหนหลวงตางบ
โอ้หมดเข้าไปในถ้ำ
ถ้ำเกียร์ถ้ำเกียร์ ถ้ำค้างคาว ถึงถ้ำแล้ว ไม่เจอพระอาจารย์เบียร์ เจอแต่ค้างคาว เจอแต่ค้างคาวเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอด้วยอย่าทันมาอย่าทันมา
ให้ยัง
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายไฟให้ถ่ายรูปก่อน
เออสุดท้าย
ถ่ายถ่ายวิดีโอก่อน
อุ้ยข้างใน
นี่เพลงแรกของตาเนี่ย
อู้
ไอ้ข้างข้าวนะ
กลับกลับไปเขาไปให้ถ่ายไหมก่อน
มอหมดมอมันหมดนี่
ขี่ค้างคาวเยอะแยะเลย
เออ
ไป
อู้เนี่ยบอกกระเจีย
ไป
ลงไป
ไปสองที
นั่นดิไฟไฟนั่น หมอบรางอันนอไทยโอ้จี ฮะ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนมามาถึงแล้วถ่ายเอาเกียร์
ไทยเอาเจียด้วย เจียบักร้อยนี่เป็น
ถ่าย ไม่ได้ถ่ายเอาเกียร์ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปเกียร์ถ่ายรูปค้างคาว
เดี๋ยวเดินไปก่อนต้องให้
เป็นพันๆวะ
เข้าไป ลุกลุกลุกบุก บุกถ้ำค้างคาว อู้ มาเตะกล้องเฉยเลย <laughs> ค้างคาวมาเตะกล้องเฉยเลย
เออขด เคียงข้างหลัง เคียงข้าง
เห็นข้าง บัว เกียร์แล้วเมื่อกี้ เตะกล้อง อู้ยถึงแล้วนู่น เยอะเลยเยอะเลย เยอะเลย ขออนุญาตเด้อ เจ้าที่เจ้าทางถ้ำค้างคาว โอ้เต็มเลยเอาซ้ายซ้าย ซ้ายขวาไปขวาไป ขวาไปขวาไป
ถนนไม่มี
อู้หลายเดี๋ยวเดี๋ยว อู้หลายหลายหลายเอากลับขึ้นช้าๆกลับขึ้นช้าๆอู้เต็มเลย เป็นพันเลย โอ้ยเยอะแบบค้างคาวเยอะมาก ไปไปเอาแค่นี้ละ ขออนุญาตแค่นี้แหละสาธุเด้อ เอากลับแล้วเนี่ยปิด คลิปตอนนี้แหละ ครับครับ
บัดพร่องถนน
อู้ค้างคาวแม่ไก่ค้างคาวแม่ไก่ใหญ่มากใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มากเลยนี่ไม่ใช่ตัวเล็กมันข้างในด้วยนี่ ค้างคาวแม่ไก่
ก็อันนี้แหละมันบินมาจากข้างใน
อ่า
ปูนบินออกยิงเขาเลย
ใหญ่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 
จุกสมลงเลย
ใหญ่มากใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายเอาไป
ดูค้างคาวแม่ไก่ ใหญ่มากเลยนี่ไอตัวข้างนอกนี่ใหญ่กว่าข้างใน ไปนู่นแล้ว
ก็กันใหญ่ ทำไงไม่ใหญ่กว่า
นี่นี่นี่นั่นรุ่นใหญ่นะรุ่นรุ่นแม่ไก่
มันมีตัวใหญ่ตัวเล็ก
อันนั้นรุ่นแม่ใหญ่รุ่นแม่ไก่ค้างคาวแม่ไก่ โอ้
โอ้ตรงที่บรางเลย
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่
นะ
มาเลย
มาดอก
มาเบิ่ง
ไป
มาเบิ่งมาชม
ก็กลิ่นกันว่าเออเออตรงหากิน
ไปหมดแล้ว ไปเข้าถ้ำหมดแล้ว อันนี้อยู่ข้างนอก
ไปแล้วฟัง
เข้าถ้ำหมดแล้ว ตาเดินเร็วจัง ตาเดินเร็วจังไม่รอเราเลย ตาเดินเร็วจัง รอด้วยหลวงตารอด้วย หลวงตาไม่รอเราเลย เราก็เดินไม่ทันถือกล้องด้วย กลัวหกล้มกล้องจะไป ฟาดกับปูน หิน กลัวกล้องจะฟาดกับหิน ก็เลยไม่กล้าวิ่งกล้าเดินเร็ว อ๋อ นึกได้แล้วเขาเรียกถ้ำจันแดง ถ้ำจันแดง ไม่ใช่ถ้ำเจียนะนี่ถ้ำจันแดง นึกได้แล้ว มันจะมีจัน จันผา มีจันผาเยอะ จันผาจันแดงเขาก็เลยเรียก ถ้ำจันแดง มาแล้วมาแล้วถึงรถแล้ว ออกมาแล้ว ถึงรถแล้ว
คุณมึงก็ ผม ไปไป
ลองอาชีพ
เออไป
เดี๋ยวกลองอายุ
ไปกันเลย
เดี๋ยวกลองอายุเรา
ถึงแล้วถึงแล้วคุณทองดำ